พีพีครับ อังชื่อจ๋า ร้องเพลงกันเลย ร้องเพลงนะ Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark Mommy shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark อ่า Grandma shark do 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 grandma shark do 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 grandma shark do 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 grandma shark อ่า พี พี shark do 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 พี พี shark do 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 พี พี shark do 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 พี พี shark อันคือจ๋า พีพีจ๋า พีพีคนเก่ง เก่งจังเลย เดี๋ยวต้องนอนแล้วนะ หลอกกินนมหมาหมาไปแล้วอ่ะ ใช่เปล่า อันคือ วันนี้นะคะพีพีสามขวบสิบเอ็ดวันนะ รู้เปล่า เก่งแล้วนะ รู้ไหมครับ อื้อวันนี้อื้อเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อารมณ์ดีมากเลย อารมณ์ดีทุกวันอยู่แล้วนะ พีพีเป็นเด็กเก่ง ใช่ไหมครับ อืม Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark พี พี shark do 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 อื้อยาคนเก่ง เก่งจังเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย พี พี shark do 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 พี พี shark do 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 พี พี shark do do พี พี shark เหรอครับ คุณเป็นปลาฉลามน้อยเหรอครับหืม อันคือ พีพีคนเก่ง เก่งจังเลย เก่งจังเลย พี่ลิทัศน์ คุณพี่ลิทัศน์ คุยกันนะ คุยกันนะ เดี๋ยวต้องนอนแล้วนะ โอเคไหม อังคือจ๋า โอ้ สนุกจังเลย เล่นน้ำลาย ตอนนี้นะ สามทุ่มแล้ว สามทุ่มต้องนอนแล้วนะ เดี๋ยวหมาหมาจะอุ้มนอนแล้วนะครับ โอเคไหม โอเค ทำเถอะ โอเค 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 ไหน โอเค โอเค พี พี shark ดืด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 พีพี shark ดืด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 พีพี shark ดืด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 พีพี shark อ้ายา อ้ายคืออุ้ยป๊าป๊าเปิดแอร์แล้ว หนาวแล้ว หนาวแล้ว ห่มผ้ากันแล้ว โอเคนะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้เนี่ย หนูเพิ่งโดนเล็บตัวเองที่จมูกอ่ะ โอ้ มาหมาตัดเล็บให้แล้วแต่มันมันคมใช่ไหมอ่ะอืม ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวก็หายนะ เอ้ย พีพี shark ดืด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 พีพี shark ดืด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 พีพี shark วาย วาย พีพี shark ดืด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 พีพี shark ดืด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 พีพี shark ดืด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 พีพี shark Good night boy. Good night boy. โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย